ลองมาทวนดูคุณผู้ชมพาไปดูซิว่าตั้งแต่ปี
เออ
สามสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยนะครับปี มีพฤษภาธมิฬ สามสิบห้า รสชเนี่ยรัฐประหารนะครับอ่าแล้วก็มีการแต่งตั้งรัฐบาลมานะครับคือพลเอกสุจินดาคราประยูรในคราวนั้นลาออกแล้วคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีที่คุณอาทิตย์อุไรรัตน์ทูลเกล้าขึ้นไปแล้วปลดเกล้าลงมาก็คือคุณอนันต์ปัญญารชุนนะครับนั่นก็คือตั้งแต่ปีอ่ะมาดูว่าตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ
สามสิบห้า เป็นต้นมาเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นใครกันบ้างนะครับแล้วก็มันมีความแตกต่างกันเพราะว่าปี หกสิบ อย่างที่อาจารย์ยุทธพรบอกเมื่อสักครู่
ค่ะ
ประธานสภาผู้แทนราษฎรจะดำรงตำแหน่งเป็นประธานรัฐสภาด้วยก็คือว่าเป็นทั้งประธานของสสแล้วเป็นทั้งประธานของวุฒิด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ คือถ้ายกตัวอย่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พรรคที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่ได้ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะ
ครับ
แต่ว่าเป็นคุณชวนหลีกภัยที่มีคะแนนกว่า ห้าสิบ กว่าเสียงนั่นเอง แต่ว่านั่นแหละค่ะ มันเป็นเทคนิคทางการเมืองต่างๆมากมาย เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกัน ไปดูความสำคัญของตำแหน่งนี้กันก่อนค่ะ
ครับ ครับความสำคัญของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรอย่างที่ได้ย้ำก็คือว่าเป็นผู้ที่นำชื่อนายกรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมต่อพระมหากษัตริย์กับหลังจากที่ประชุมรัฐสภาได้ลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีตามขั้นตอนของรัฐธรรมนูญครับและก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการนำกฎหมายต่างๆเข้าสู่วาระการประชุมของสภาครับ ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรมีความสำคัญในฐานะกำกับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นผู้วินิจฉัย อนุญาตหรือจำกัดการอภิปรายของสสในสภาไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายร่างพรบรายจ่ายงบประมาณประจำปีหรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีแม้ว่าข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั้นจะได้เขียนไว้ชัดเจนว่าประธานสภาซึ่งเป็นประธานของที่ประชุมต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายครั้งที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่าความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างพรรคการเมืองแต่ละฝ่ายระหว่างที่มีการประชุมหรือการอภิปรายครับ
คือถ้าไปดูข้อมูลจากในอดีตนะคะ ก็จะเห็นว่าตำแหน่งประธานสภาเนี่ยถือเป็นตัวต่อรองร่วมพรรครัฐบาลด้วย อย่างในการเลือกตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ ยี่สิบห้า นัดแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ คือถ้าย้อนกลับไป ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย เป็นการชิงชัยกันระหว่างนายชวนหลีกภัยจากพรรคประชาธิปัตย์เสนอโดยพรรคพลังประชารัฐนะคะ แล้วก็นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์จากพรรคเพื่อไทยที่ถูกเสนอชื่อโดยพรรคประชาชาติประเด็นที่น่าสนใจในเวลานั้นก็คือว่า มีสองพรรคการเมืองค่ะที่ยังไม่ประกาศจุดยืนทางการเมืองก็คือในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ที่มี ห้าสิบสอง เสียง แล้วก็พรรคภูมิใจไทย ห้าสิบเอ็ด เสียงนั่นเอง โดยประธานที่ประชุมให้มีการลงคะแนนแบบลับนะคะ มีผู้ลงคะแนนทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คนจากผู้เข้าร่วมประชุม สี่ร้อยเก้าสิบหก คน ผลโหวตเป็นแบบนี้ค่ะนายชวนหลีกภัยได้คะแนน สองร้อยห้าสิบแปด คะแนน ส่วนนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ได้ สองร้อยสามสิบห้า คะแนน งดออกเสียง หนึ่ง เสียง ก็ทำให้นายชวนหลีกภัยเป็นว่าที่ประธานสภาคนใหม่นะคะ โดยที่คะแนนโหวตจากการรวมพลังกันของ ยี่สิบ พรรคการเมือง ซึ่งก็นำโดยพรรคพลังประชารัฐนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายพลิกล็อกค่ะ ได้จัดตั้งรัฐบาลจากคะแนนเสียงที่เพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบ เสียงในส่วนของสว คือย้อนกลับไปจำได้ไหมคะ
ครับ
ณ ขณะนั้นเนี่ยเพื่อไทยเนี่ยเขาก็มีในส่วนของได้สสเขตเนี่ยมากสุด
อืมใช่
ส่วนพลังประชารัฐเนี่ยเขาก็จะได้ Popular Vote เนี่ยมากที่สุดนั่นเองและทีนี้ณขณะนั้นถ้าเกิดว่าจะมารวมกันในการจัดตั้งรัฐบาล
ครับ
มันก็จะต้องขอเสียงสนับสนุน
สว
ของสวด้วย แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลและตอนนั้นภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ก็ยังไม่มีท่าทีว่าสรุปแล้วจะไปเพื่อไทย
ครับ อืม
หรือว่าจะไปพลังประชารัฐ เขาก็อาจจะมีการเจรจาทางการลับอะค่ะว่า ถ้าเกิดว่าให้ตำแหน่งในส่วนของประธานสภาให้กับพรรคประชาธิปัตย์ไปนั่นก็หมายความว่า
อ่ะ
พรรคประชาธิปัตย์ต้องมาร่วมรัฐบาลกับพลังประชารัฐนะมันก็เลยเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นว่าประธานสภาณขณะนั้นไม่ได้มาจากพรรคพลังประชารัฐนั่นเองอืม
อืม ครับแล้วเขาก็บอกว่าให้ดูนะว่าเลือกคุณชวนสองร้อยห้าสิบแปด
อืม ค่ะ
ณ ขณะนั้นถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปการเมืองตอนนั้นเนี่ย การรวบรวมเสียงแม้ว่าประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยยังไม่แสดงแน่ชัดว่าจะอยู่ฝั่งไหน
อืม ใช่ค่ะ
แต่เมื่อเอาเสียงไปรวมกับพลังประชารัฐกับพรรคเล็กพรรคน้อยที่ได้มาเนี่ย
ค่ะ
คะแนนจริงๆแล้วประมาณ สองร้อยห้าสิบเอ็ด สองร้อยห้าสิบสองเองนะ
ค่ะใช
แต่ทำไมคนโหวตให้คุณชวนถึง
่
สองร้อยห้าสิบแปด
อันนี้เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวันที่
อ่า
ยี่สิบห้า พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
เลยนะคะ ที่มีการโหวตการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร
อ่ะเขาก็เลยตั้งคำถามว่าอ้าวมาถึง
นะคะ ใช่
สองร้อยห้าสิบแปด ทั้งที่ตอนนั้นเสียงของพลังประชารัฐที่รวบรวมคะแนนเสียงกับเสียงของฝั่งเพื่อไทยเนี่ย
อ่า ค่ะ
แทบไม่ต่างกัน มันปริ่มน้ำกันมากๆ แต่มีคนเลือกคุณชวนถึง สองร้อยห้าสิบแปดเขาก็เลยว่าเอ๊ะ
นี่แหละค่ะ
แล้วฝ่ายค้านที่เป็นเพื่อไทยเดิมตอนนั้นน่ะ มีใครไปเลือกคุณชวนหรือเปล่า
ค่ะ อ
ก็เลืยเป็นประเด็นที่ยังค้างคาใจกันมา
ม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ถือว่าในครั้งนั้นสุดท้ายพรรคประชาธิปัตย์แม้จะไม่ได้คะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่ง แต่ก็ได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร คือคุณชวนหลีกภัยนั่นเองนะครับซึ่งอ่ะสรุปผลลงมติของสภาในชุดที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า นอกจากได้ประธานสภาแล้ว จากพรรคที่ได้คะแนนเสียงเป็นอันดับสี่ อย่างที่บอกไปคราวก่อนนู้นเนี่ยนะฮะ
ประชาธิปัตย์ อืม
ประชาธิปัตย์มาคะแนนเป็นอันดับที่สี่ อันดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือเพื่อไทยในส่วนของสสเขต
เพื่อไทย ค่ะ
รองลงมาคือพลังประชารัฐแล้วก็อนาคตใหม่ณขณะนั้น
อืม ค่ะ
ส่วนประชาธิปัตย์ได้มาเป็นอันดับที่สี่นะครับ เขาบอกว่ามันแสดงให้เห็นถึงอะไร ถึงพรรคที่หนุนการนำของพรรคพลังประชารัฐ ก็คือพลังประชารัฐอ่ะเป็นพรรคที่หนุนในเรื่องของประชาธิปัตย์ในการจัดตั้งรัฐบาลนั่นเองนะครับ คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเอานะ ถ้าประชาธิปัตย์ร่วมนะ ก็จะได้ประธานสภาแบบนี้ไหม
ก็เป็นการต่อรองกัน
ฮะ ฮะ
นะคะ
จึงถือได้ว่าตัวตำแหน่งของประธานสภาเมื่อปี หกสอง ที่มีการโหวตเลือกกันเนี่ย เขาบอกว่าอาจเป็นตัวต่อรองเงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาลของประชาธิปัตย์นั่นเองครับ